หลักสูตร เอส เอ็ม ที อี ของโรงเรียนทวีธาภิเษกแล้วก็ไปสอบทั่วไปของเทพศิรินทร์ก็ได้ทั้งสองที่ พรีเทสของสวนกุหลาบน้องสอบได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นก็ตกใจเริ่มเอ๊ะแล้วว่าข้อสอบยาก
เทพศิรินทร์ส่วนใหญ่ที่เหมือนจะเป็นวิชาอังกฤษมากกว่า
ใช่นะครับวิ
เออวิทย์ด้วยวิทย์ด้วย ชื่อชื่อเรียนเรียนครับ
ไปสอบโรงเรียนแรกก็คือโรงเรียนเป็นหลักสูตร เอส เอ็ม ที อี ของโรงเรียนทวีธาภิเษกแล้วก็ไปสอบทั่วไปของเทพศิรินทร์ก็ได้ทั้งสองที่ ปีกว่าเป็นปีครับก็คือตอนประมาณปก่อนขึ้นป หก ก็คือปิดเทอมป ห้าเนี่ยก็คืออยากจะเริ่มเตรียมสอบแล้วล่ะเตรียมสอบขึ้นม หนึ่ง ตอนนั้นก็ยังไม่เอะใจว่าเตรียมสอบม หนึ่ง ก็คงจะธรรมดาทั่วไปแต่พอน้องไปสอบพรีเทสของสวนกุหลาบน้องสอบได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นก็ตกใจเริ่มเอ๊ะแล้วว่าข้อสอบยากก็เลยอ่าอยากจะที่ติวก็จะมีติวข้างนอกควบคู่ไปกับติวออนไลน์ก็จะมี NockAcademy เพราะว่ามันจะมีการเรียงเป็นกลุ่มวิชาก็จะเปิดง่ายกว่าราคาก็ไม่ค่อยแพงด้วยก็เลยให้น้องเอามาคือเรียนเสร็จแล้วจากโรงเรียนก็มาประกอบกับการเรียนหลังเลิกเรียนเสาร์อาทิตย์บางทีเด็กมันน้องเนี่ยจะไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือก็จะใช้ NockAcademy นี่แหละเป็นตัวเป็นตัวช่วยในการทบทวนบทเรียน ต้องมีวินัยพอสมควรเพราะว่าจะไม่มีครูมาคอยที่ที่เราพ่อแม่ผู้ปกครองนี่แหละเป็นคนที่ที่แทนคือเราอ่ะไม่เหนื่อยที่จะต้องมาอธิบายแต่จะใช้ NockAcademy เนี่ยมาเป็นครูสอนแต่เราจะคอยควบคุมกำกับเรียนตามนี้นะเปิดตาม step ตรงนี้เพราะว่าเด็กเขายังอ่าเปิดตาม step ไม่เป็นแต่เราจะรู้ว่า step ยังไงให้เขาเข้าไปเรียนตามบทที่อาจารย์เขาสอนพูดง่ายๆก็คือผู้ปกครองต้องควบคู่ไปกับนักเรียนด้วย จะใช้เน้นดูย้อนหลังมาทบทวนเพราะว่าเรียนตามที่ NockAcademy กำหนดบางทีเวลามันไม่ match กันก็เลยมาใส่ย้อนหลังซะมากกว่าชอบตรงที่ว่ามันเป็นเซตของแต่ละวิชาแล้วน้องอ่าไล่เรียนวิชาเงี้ยคาบนี้ทีละคาบให้ฝึกทำแบบทดสอบจบเป็นบทบทไปน้องเขาก็มีการสะสมทางผมเองก็บางทีก็จะมาตรวจว่าเขาได้เรียนไปหรือยังติดตามผลดูว่าเขาเวลาเขาอ่ะมีการสอบอะไรเงี้ยเขาก็จะมาโชว์คะแนนให้ดูว่าทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับเวลาว่างเอามาดูเหมือนกับว่าดูคลิปไว้ทบทวนความรู้ได้เพราะว่าของนอกดีตรงที่ว่ามันเข้าได้หลายแพลตฟอร์มบางทีเนาะไม่รู้ทำอะไรก็นอนดูเปิดดูอย่างน้อยก็ได้เข้าหัวบ้าง ส่วนใหญ่เรียนวันอาทิตย์เขาก็จะดูสักครึ่งวันวันปกติจะประมาณสักวันละชั่วโมงเอามานั่งดูก่อนนอน
วิชาคณิตศาสตร์ก็มีเหมือนบ้างครับแล้วก็เทพศิรินทร์ส่วนใหญ่ไอ้ที่เหมือนจะเป็นวิชาอังกฤษมากกว่า
วิชาอื่นนะครับวิทย์
เออวิทย์ด้วยวิทย์ด้วย
เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เรียนมาเวลาเรียน onsite เนี่ยบางทีอาจจะไม่เข้าใจก็เอาทางของ NockAcademy เนี่ยมาเรียนทบทวนย้อนหลังให้มีความรู้ที่แน่นขึ้นในการเตรียมสอบเพราะว่าการเตรียมสอบเข้าม หนึ่งเนี่ยคือพูดง่ายๆประมาทไม่ได้เลยต้องต้องแบบว่าคำว่า NockAcademy เหมือนกับตำราอีกเล่มหนึ่งที่สามารถที่จะไปดูที่ไหนก็ได้ง่ายหาเข้าถึงเข้าถึงง่ายก็ทบทวนได้ตลอดเวลาเวลาว่างเราเขาก็จะเปิดตัวนี้บางทีให้เขาฝึกทำข้อสอบก็ฝึกทำข้อสอบจากข้างในของทาง NockAcademy เลยซึ่งข้อสอบสามารถทำแล้วก็เฉลยได้เลยเขาก็จะรู้ว่าเขาอะทำได้หรือเปล่าได้คะแนนเท่าไหร่เหมือนกับเป็นการฝึกทำโจทย์ไปในตัวก็ทำให้น้องเขาเคยชินกับการทำข้อสอบ นะครับ